ก็สวัสดีครับผม joker15 นะครับอยู่เกม HoN นะผม
New place is safe.
วันนี้อยู่กับสายดัน 2023 นะฮะ ก็คืออีกเดือนกว่าก็จะ 2024 แล้ว เก็บไว้ดันปีหน้าไม่ได้หรอฮะ <laughs> จะได้อัปเดตปีใหม่หน่อยนะครับโอเคฮะสายดันในวันนี้ก็จะมี Dead Leaf Slither Nymphora Warbeat แล้วก็ Rhapsody นะครับฝ่ายตรงข้ามมีผีนะฮะ เจลามูนนะครับ เบลเฟกอร์แล้วก็แรมเพจฝ่ายตรงข้ามไม่รู้แย่ง ผีกับเบลเฟกอร์ไปหรือเปล่าวะ คือเหมือนแบบ ไม่ได้แบนเซตดันมา ทางนี้แม่งดับเซตดันมาก็เลยแบบว่า ตัดหน่อยดิไม่ให้มันเอามา full set <laughs> อันนี้ก็ได้อยู่นะครับยกเว้นวอร์บิด วอร์บิดเผื่อกักไว้ท้ายเกมว่าแบบดันไม่ขึ้นอะไรเงี้ย มาปกติก็จะมีเนี่ยมีผีมีเบเฟกอร์ด้วยนะครับแต่บางทีมันก็ต้องเลือกไง สาย summon เบเฟกอร์กับ ไอ เดดลีฟนี่มันใกล้เคียงกัน สาย heal ก็จะมีนิมฟอร่าและโซดี้ส่วนมากจะเลือกตัวเดียว ก็คือไม่นิมฟอร่าก็นิมฟอร่าไม่แรปโซดี้ก็แรปนะครับ ส่วนมากจะเลือกเป็นแรปมากกว่านะฮะ ซีเทอร์ก็ไว้ปังงูนะครับ อันนี้ดันเวล1ก็ในเซตสายดันนะครับ จะมีดันเวล6 scav ผี ดันเวล6นะครับ แล้วก็มีดันเวล1ก็คือเวล1มาดันเลย เอาของตั้งแต่แบบว่าคีไม่เดิน เหมือนศัตรูจะรู้หรือเปล่าไม่รู้แหละ
Be having any more dessert.
เดิน เดินมาเสือกไปวอร์ดตรงนี้ไม่มาวอร์ดตรงนี้ ก็ได้ของไว้นะครับ คีปเดินถึงพอดีได้ของเลยครับ ตีของเลเวล1ทุกตัวก็เลเวล2แล้วมาออกลาง ผีกลาง ดันได้ไหมฮะ ก็มีหลายตัวมี Keeper of Forest สาย summon เดลีฟก็ถือของไปครับ skill 2สายป้อมดันแป๊บเดียว แล้วก็แรปโซดี้ฮิวนะครับ เดลีฟน่าจะคือ key man นะครับ skill 2สายป้อมนี่ดันแป๊บเดียวรอ creep มา แรปโซดี้คอยฮิวครับ และแรมเพจพุ่งเข้ามาเลยครับ โอ้โหฝ่ายตรงข้ามวางมากัน4ตัวนะครับผม ถือว่าเอาเยอะมาอีกตัวหนึ่งครับ แล้วแตกนะ เข้าแผนนะ เข้าแผนนะจังหวะนี้ โอ้โห มาออสู้ครับ โดนนะครับ โดนเนี่ยมีฮิว เรียบร้อยครับซีเทอร์ได้ฮิว first blood ไป แล้วยังไงครับลาซูดี้เดินฮิวอยู่นะครับ อันนี้ฟอร่าซัน ทีเดียว โอ้โห ดีนายทันครับแรมเพจ ปกติเจอสายดันเขาจะแยกไปเอาเวลเอาป้อมก่อนนะครับแล้วค่อยมา def ที่ป้อมในนะครับ ถ้ามา def ตั้งแต่ป้อมแรกก็เข้าทางทางสายดันเลย เพราะว่า skill ทางนี้เนี่ยเหมาะกับการต้นเกมเหมาะกับการ เอาตัวเดี่ยวๆมาสู้เนี่ยมันสู้ไม่ได้อยู่แล้ว
One of your desserts is being eaten.
แต่ฝั่งตรงข้าม skill หมู่ก็ไม่แย่นะเจลงเจลา ผีเบเฟกออะไรเงี้ย มาของเลย1 นาทีครับ ดันต่อครับ ตอนนี้แรมเพจ ไม่มาช่วยแล้วครับแรมเพจไปเอาล่างคนเดียว แล้วยังไงป้อมที่2ครับไวเหลือเกิน แตกไหม
The Legion devoured a Hellborn tower.
เรียบร้อยฮะป้อม2 ครับผม แล้วถอยกำลังมาไปไหนครับไปล่างก่อนนะครับ ยังไม่เอาบาแลก บางคนก็ดันจนเอาบาแลกเลยนะครับ บางคนก็ถอยมาก่อน ยังไงแผนไหน เอาให้ได้บาร์อะไรหรือเปล่า หรือถอยไปเอาป้อมนอกก่อนนะครับ เจลามิโลฮะลาซูดี้ฮิวโอ้โหซีเทอร์ได้ฮิวอีกแล้วครับ เรียบร้อยครับผมโดนรัวๆฝ่ายตรงข้าม โอ้ยตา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 ยอ๋อมีโทเค็นไม่ต้องกลัวดิ มีโทเค็นมีโทเค็น เดี๋ยวคงให้ป้อมตี มีโทเค็นนะมีโทเค็นอย่าเพิ่งคิวเรียบร้อย มามีคลองครับแล้วเกิดมาโดนท่อครับ โอเคอุ้ยกับตายครับ skill สวนมายังไง แล้วคีมาอุ้ยเพื่อนฮิวให้ครับแรมเพจ ชนอุ้ย skill ลัสดี้ฮิวติดพอดี ไปไหนเพื่อน เอาดันเอาบาร์เลยวะ ตอนนี้ก็ ลัสดี้มีรีมานาให้ครับ เอาไงดี ดูเหมือนว่าจะโยกมาเอาป้อมล่างก่อนนะครับ ยังขึ้นบาแลก ไม่ได้เนาะ3 นาที2ป้อม ไป
Remains unbroken.
นำเพจไปเอาบนนะครับผม
Life is infinite. New place is safe.
เรามากันตัวเดียวอ่ะโดนนะตัวเดียว <laughs> แป๊บเดียวแตกครับโอ้โหดูดีครับ ถ้าได้ดิเบลเฟกอร์มาช่วยก็จะไวกันนี่ หรือไอเนี่ยคีปเปอร์ฟอเรสมาช่วยเดนลีมานะ
The Legion devoured a Hellborn tower.
คือมันบังคับ summon ได้ให้ไปลุมตีอ่ะ
Remains unbroken.
มาพี skill อยู่ครับแล้วดูดิครับ skill 2ใส่ป้อมมาแป๊บเดียวครับดูดิ wave เดียวนี่เกือบแตกครับแตกเลยอ่ะโอ้โหดูดิ skill 2ใส่ป้อมทีหนึ่งนี้พังเลยครับเรียบร้อยฮะ แล้วเพื่อนไม่มา def แล้วครับเพื่อนไปดันให้อยู่กำลังกลับมา def ในครับเรียบร้อยผี 5-0 มาแล้วครับป๊าบ
The corruption must not
ยังไงเอาไหม เจอโมซาตอนนี้เวล6ครับยังไม่ได้เอามาตีมาเดลิฟ ตีบ้านอย่างเดียว
in the ground.
รอ creep มาครับมา skill 2สายป้อมตีต่อครับเจลามีเดินมาฮิว แตก ไปไหน ฮิวต่อครับอุ้ยตายอุ้ยแล้วที่ก่อนตายครับยืนเต้นนะแล้ว save ชีวิตเพื่อนไม่ได้ครับโอ้โหซีเทอร์เก็บ2เอาอย่างไงครับมูซาไป1ที เดี๋ยวตีต่อตีต่อ มาคีบมาครับรีว2ใส่บาแลก เรียบร้อย อีกข้างเดียวนะครับ จะเรียกว่าเป็นโลบ็อกครับ โอ้โห5 นาที1ทางไปแล้ว รวยนะพูดได้คำเดียวว่ารวยครับรวย ซีเทอร์มีโลฮิวนะครับตอนนี้ โอ้โห 7-0 นะครับยังไม่มีใครตายเหมือนข้ามตาย7ตัวละ เอาไงครับเอากลางเลยหรือไปบนก่อนนะครับ
I feel it in the ground. Life is infinite.
แล้วดูเหมือนจะเอากลางให้แตกก่อน
New places safe.
หมุนบอกโอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย carry กู ซึมเลยซึม <laughs> carry ซึมเลยเล่นอย่างเงี้ยโอ้ไม่มีของให้เล่นเลยอ่ะ มันทำอะไรได้มันตันได้อย่างเดียวหมูนะ มา โอ้ไปสองสายป้อมมาแป๊บเดียวครับผม แตกครับโอ้โห เอาครับมูลมาตันอตีไป โอ้ตีไม่มีเวล5 ตันได้อย่างเดียวเว้ยโอ้ยโดนตายโอ้ย นิฟลาพ่ายท่าไป1นะครับไม่เป็นไร เดลิเป็นคนจริงตีบ้านนะครับซิล2ใส่ป้อมรัวๆเรียบร้อยครับ อีก1ข้างครับโอ้โหตายครับแล้วสดี้ ตอนนี้ฝ่ายเราเสียไป2ครับเหลือ3ตัวก็ยังดันอยู่ มีกดการบ้าน1คลีนะครับผม รอคีปมาชนก่อนนะครับเดลิบอกแล้ว skill 2ใส่บาแรกครับเรียบร้อยครับ2ทางครับ7นาทีแล้ว warp ไปบนแต่เจอขัดครับผม ตายไหมเนี่ยไม่เหลือ ปล่อยเมาส์แอะ 7 นาที
One of your desserts is being eaten.
2 ทางไปแล้ว <laughs> ไปท่านขึ้นเร็ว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 เนี่ยไปฟ้าข้างล่างเนี่ยไปของข้าไม่มีตัวสารหมู่เลยอ่ะถ้ามีเบเฮแม็กมัด วิดเลนะฮะ ตันหมู่หน่อยหนึ่งก็อาจจะ เดฟได้ง่ายขึ้นนะครับตัวเดฟบ้านก็คือเบเฮเดฟดี เบเฮอาร์เทลลี่นะครับตัวเคลียร์ครีปนะฮะเคลียร์ครีปไม่ดงไม่ดันอะไรเงี้ย เคลียร์ครีปด้วยตันด้วยก็สวยอ่ะ
The cycle remains unbroken.
อันนี้ไม่มี skill เคลียร์ creep หรอมีผีอ่ะ มาบอมบนต่อครับ ออกเป็นการเวทโล่บล็อก
The Legion devoured a Hellborn tower.
เพื่อนก็รีมานาโล่ฮิวนะครับ ลาอันนี้น่าจะเตรียมออกไปเลยไอดอลให้ครับผม
I feel it in the ground.
ลำเพจล็อกใครมาไม่รู้ครับ ดันต่อไปตรงข้ามก็มาเดฟ <laughs> ไปแล้ว
The corruption must not advance.
เพจชนเข้ามาครับตอนนี้อ้าวลากซาลิเตอร์ไปครับลิเตอร์ไม่ตายลอสดี้ยืนอันติเต้นให้ครับเรียบร้อยครับผมเซลิเตอร์ ป๊าบโอ้โห
The cycle remains unbroken.
เจลาก็คล้ายๆกับลอสดี้นะแต่ผมว่าแรปดีกว่า
Places.
แรปมันหิวหมูนะครับ
Life is infinite.
มา skill 2ใส่ป้อมครับ โอ้ย คีแมนคือเดดลีฟนะครับผม
The Legion devoured a Hellborn tower.
skill 2ใส่แบบเดียวป้อมหายป้อมหายเลยอะเวลา creep ชนนะ ทำให้ดันได้ไวมากนะครับ
Two places safe. The cycle remains unbroken.
ซีเทอร์คอยปังงูอยู่
One of your desserts is being eaten.
คอยปั่นป่วน
I feel it in the ground.
damage slow ติดพงติดพิษ อีกทางเดียวครับแล้ว skill 2ใส่ป้อมเลยครับจังหวะนี้ แล้วซีเทอร์ ulti ไป อย่างไง โอ้โหอาแล้วครับฝั่งตรงข้ามเสีย2 อ่ะ
Legion devoured a Hellborn tower.
นิฟาร่าตายไป 1แต่ว่าได้ป้อมไม่เป็นไร
Life is infinite.
และเดลีฟชุบต่อ
Your
ชุบวอบีกลับมานะครับ
their wrath.
แล้วบาร์สุดท้ายครับยังไม่10 นาทีเลยครับ
A Hellborn barracks has been eaten.
โอ้โห เจลาบอกจบเถอะ10 นาที3ทางนะฮะ10 นาที3ทาง
A Hellborn barracks has been eaten.
กู จะรั่ว 10 นาที3ทางยังไม่ถึง15 นาทียังคอนไม่ได้นะครับผม แล้ว3ทางแล้วก็ถอยอ่ะโอ้โห
Advance.
เกมไวเกมไว นี่นิฟาร่าโคเด็กเลยอ่ะ ก็เล่นปกตินี่
Life grows from decay.
<laughs> พวกนายก็ดันดิเอามาดันเหมือนกัน
Remember that.
<laughs> กูจะรู้ว่า ไม่ดัน ดันสู้ไม่ได้ ดันไม่เท่า ดันมีเบเฟกอร์กับผี
Safe.
เจลงเยลามูนกับลำเพนดันได้ที่ไหน พาไอ ดันทางนี้เซตดีกว่า ตัวก็ดันเหมือนกัน
The corruption must not
ถ้าทางนู้น จะมาแข่งก็น่าจะแบบนี้แหละ มีผี เจลา เบเฟกอร์ คิดว่าโดฟาเลสอะไรอย่างเงี้ยเหรอ <laughs> ไม่ได้ทางนี้หยิบตัวดีไปหมดแล้วอ่ะ ตัวเวลหนึ่งอ่ะ
I feel it in the ground.
ถ้าสมัยสแคปพีคๆเนี่ยก็อาจจะแบบเอาดันเวล6มาสู้ได้นะ แต่สแคปมัน <laughs> อันตีมันเพิ่ม damage ของวอลแลกไม่ได้แล้วอะ โอ้โหแล้วเรียบร้อยครับ น่าจะยอม มันยอมไม่ได้ครับ ก็คือได้แต่ยืนตาปิบๆแล้วรอให้ คีปตีบาแลกแตกนะครับ ทางนี้ก็ไม่ดัน <laughs> ไม่ดัน <laughs> สามทางแล้วก็ปล่อยซึมนะครับ ไม่น่าจะเดฟคีปไหวเพราะว่า มันมีของครับ แป๊บนะฟังเพลงแป๊บ คือหมดไฟไปแล้วครับ โอ้โหเดฟไปก็เหนื่อยเปล่าแม่งสามทางเนี่ย10 นาที หาของยังไม่มีเลยเหนื่อยแล้วอะ เหนื่อยแต่วัน
The Legion devoured a Hellborn tower.
ปีเปอร์นันตีกันโอ้โห เรียบร้อยครับรอให้บ้านแตก
The Legion devoured a Hellborn tower.
พอนะแล้วจบอยู่ที่ประมาณ12 นาทีแต่10 นาทีก็รู้ผลละนะครับ จบเกมโอ้เรียบร้อย <laughs> ไปแล้วครับ บ๊ายบาย